สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะทำเค้กไข่หน้าส้ม รสเปรี้ยวๆหวานๆน่ากินค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ ไข่ไก่เบอร์สาม สามฟองค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายสามช้อน ตีด้วยสปีดสูงสุดให้ขึ้นฟูก่อนค่ะ จะใช้เวลาตีก็ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ พอตีไข่ขึ้นฟูได้ที่แล้วเราก็จะใส่น้ำส้มคั้นสดครึ่งลูกค่ะ ตีเบาๆให้เข้ากันดีก่อนนะคะ จากนั้นก็จะร่อนแป้งเค้ก ห้าสิบ กรัม แป้งข้าวโพด ห้า กรัม แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยค่ะ ร่อนผสมรวมกันนะคะ ใช้พายปาดรอบๆอ่างแล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะเทใส่ถุงบีบ สำหรับพิมพ์ที่ใช้วันนี้นะคะ จะเป็นพิมพ์กระดาษค่ะ บีบส่วนผสมใส่ให้เกือบเต็มเลยนะคะ จากนั้นเราก็ จะวางน้ำร้อน หนึ่งถ้วย แล้วก็นำเข้าเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานานประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นาทีนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาก่อนอบขนมทุกครั้งนะคะ เค้กของเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะพักให้เย็นก่อนค่ะ จากนั้นก็ทา filling รสส้ม เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นรสอื่นก็ได้นะคะ รสองุ่น รสสตรอเบอรี่แล้วแต่ชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ตกแต่งด้วยส้มชิ้นเล็กแบบนี้ค่ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวนิดหวานหน่อยน่ากินนะคะ เค้กจะมีความนุ่มมากๆ แล้วก็หอม ลองทำกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายๆ สามารถทำกินหรือทำขายได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ